อันสตรีไร้ศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไร้ศีลก็สิ้นดีก็สิ้นสี ภิกษุไร้ศีลก็สิ้นดีถึงเมธีไร้ศีลก็สิ้นงาม เรียนท่านอเนกถนอมถนอมวิพัฒนาครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีท่านประธานในพิธีที่เคารพ ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายประจักษ์เอี้ยงเถื่อนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์ได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะเจ้าภาพให้เป็นพิธีกร ในงานฉลองอุปสมบทในค่ำคืนนี้ครับ โอกาสนี้ผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการสักครู่หนึ่งนะครับเป็นพิธีการฉลองนะครับการอุปสมรสของ นาคพิเชษหรือว่านาคโอ๊คเริงเกษตรกิจนะครับที่ได้ กำหนดการในการเข้าสู่การอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งการฉลองนะครับให้กับพ่อนาคให้กับเจ้านาคนะครับที่จะได้ทำการอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตั้งแต่ภาคเช้าเป็นต้นมานะครับซึ่งมีคุณยายชื่นนะครับ ขอโทษขอตาคุณตาชื่นขอไปคุณยายบัวผันสามัญฤทธิ์นะครับกับคุณย่า คุณปู่สุจินนะครับคุณย่าสมหวังเริงเกษตรกิจนะครับได้ร่วมกันประกอบด้วยคุณพ่อ จ่าสิบเอกบรรเจิดนะคุณแม่ทับทิมเริงเกษตรกิจนะครับได้ร่วมกันในการประกอบพิธีตั้งแต่ภาคเช้าเป็นต้นมานะครับตั้งแต่เริ่มต้นด้วยการ ขริบผมให้กับพ่อนาคนะครับมีการ เชิญแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมกันในการตัดผมขริบผมและได้ร่วมกันนะครับตั้งกระบวนแห่นะครับโดยใช้วงดนตรี ประโคม กระทึกคึกโครมนะครับไปรับให้พ่อนาคที่วัดสว่างอารมณ์เพื่อมาประกอบพิธีหลังจากนั้นกลับมาเสร็จแล้วได้ร่วมกันในการขอขมาลาโทษนะครับต่อผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็ได้ร่วมการสู่ขวัญในการทำขวัญให้กับพ่อนาคเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่ำคืนนี้เป็นเป็นค่ำคืนพิเศษที่ เห็นแล้วอดปลาบปลื้มแทนเจ้าภาพไม่ได้นะครับวันนี้แขกผู้มีเกียรติเดินทางมาร่วมในงานในวันในค่ำคืนนี้นะครับ เต็มทุกโต๊ะเลยทีเดียวนะครับถือว่าวันนี้เองได้รับเกียรติอันสูงสุดจากทางคณะเจ้าภาพนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติทางคณะเจ้าภาพเดินทางมาในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับครับโอกาสนี้นะครับเพื่อที่เราทุกท่านได้ร่วมกันนะครับในการ ฉลองงานอุปสมบทนะก่อนที่ได้นำนาคไปบวชในวันพรุ่งนี้โอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพหรือหรือที่เราเรียกกันว่า พระเอกของงานในค่ำคืนนี้ได้ขึ้นสู่บนเวทีครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ จ่าสิบเอกบรรเจิด และคุณแม่ทับทิม เริงเกษตรกิจนะครับและนาคพิเชษนาคโอ๊คเริงเกษตรกิจบนเวทีขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับนะวันนี้เองยิ้มทั้งวันนะครับผมบอกเลยผมว่าได้มีโอกาสได้มาร่วมงานตั้งแต่เช้านะครับจนถึงทำขวัญเมื่อสักครู่เพิ่งจบไปนะครับทำขวัญก็ดีมากครับเป็นหลายๆงานที่ผมไม่ค่อยได้เห็นโอกาสมีบายสีสู่ขวัญด้วยนะครับวันนี้มีบายสีแล้วก็มี เวียนเทียนด้วยนะครับเป็นเป็นเต็มรูปแบบเลยนะครับวันนี้น่าชื่นใจแทนทางคุณพ่อคุณแม่จริงนะครับว่า ได้บวชลูกชายแล้วก็ลูกชายเองมีความพร้อมอย่างยิ่งนะครับวันนี้ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะครับให้กับ คุณพ่อคุณแม่รวมถึงปู่ย่าตายายและพี่ป้าน้าอาวันนี้นะครับเป็นวันที่ครอบครัวเริงเกษตรกิจเองนะครับได้เป็นได้ประกอบบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นงานมงคลอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวและสำหรับในบ้านวันนี้ที่เราได้จัดงานขึ้นและวันนี้เองในค่ำคืนนี้นะครับได้ได้ความได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวนมากเหลือเกินนะครับที่ได้มาร่วมในงานฉลองอุปสมบทในค่ำคืนนี้ครับ แต่ในค่ำคืนนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพเองต้องได้รับเกียรตินะครับจากทางคณะเจ้าจากทางคณะเจ้าภาพนะครับได้เป็นตัวแทนในการ ขึ้นคล้องพวงมาลัยมงคลนะครับซึ่งในวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ มีได้เก้าท่านด้วยกันจริงๆเราอยากจะเรียนเชิญทุกท่านขึ้นมาในการคล้องพวงมาลัยนะครับแต่ด้วยด้วยด้วยห่วงเวลานะครับดังนั้นจึงขออนุญาตเป็นตัวแทนละกันนะครับในการขึ้นคล้องพวงมาลัยมงคลเพื่อที่จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลกับพ่อนาคโอ๊คในค่ำคืนนี้ที่จะได้ทำการอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ร่วมกันนะครับโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยตามลำดับดังนี้ครับ ท่านแรกผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันนิตยาสุราฤทธิ์ครับกำนันตำบลสว่างอารมณ์ได้ให้เกียรติขึ้นให้เกียรติคล้องพวงมาลัยให้กับนาคขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้เองนะครับเป็นบรรยากาศแห่งความยินดีแล้วก็เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ มาร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ครับขอขอบพระคุณท่านกำนันนิตยาสุราฤทธิ์นะครับที่ท่านกำนันตำบลสว่างอารมณ์นะครับที่ท่านให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับนาคในค่ำคืนนี้ครับ ลำดับถัดไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันธนากรสอนชัยครับกำนันตำบลหนองหลวงได้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยให้กับพ่อนาคครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ พี่เปิดยาวเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องตัด เป็นกำนันในตำบลหนองหลวงนะครับเมื่อกี้ตำนานตำบลสว่างอารมณ์นะครับผม <laughs> นะครับในตำบลตำบลหนองหลวงนะครับถือว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองของตำบลสว่างไอ้ตำบลหนองหลวงเรานั่นเองนะครับ กำนันเคยหนุ่มรูปงามนะครับนี่ผมพูดถูกใช่ไหม <laughs> กำนันหนุ่มรูปงามครับ มีคำว่าเคยมาด้วยทำท่างอนๆนิดๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับกำนันธนากรสอนชัยกำนันตำบลหนองหลวงนะครับ ลำดับถัดไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมคิดพงษ์ชื่นครับท่านอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์ครับได้ให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยให้กับนาคในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขณะท่านสมคิดพงษ์ชื่นนี่มาแต่เช้าแล้วนะครับมาร่วมกริบผมตัดผมให้กับนาคเมื่อช่วงเช้านี้ด้วยนะครับ ครับขอขอบพระคุณท่านสมคิดพงษ์ชื่นนะครับอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์นะครับที่ท่านได้ให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยมงคลในค่ำคืนนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมบัติศรีดาพันธ์ครับปลัดท้องถิ่นอำเภอสว่างอารมณ์ครับได้ให้เกียรติขึ้น ของพวงมาลัยให้กับนาคในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เป็นท้องถิ่นหนุ่มรูปงามเช่นเดียวกันนะครับ <laughs> นะครับ ไม่น่าเชื่อจะใกล้เกษียณแล้วนะครับ ท่านที่เราเรียกกันปอบัตรปอบัตรนะท่านสมบัติศรีดาพันธ์ครับท่าน ท้องถิ่นอำเภอสว่างอารมณ์ผู้กว้างขวางในสว่างอารมณ์เรานี่เองนะครับ ขอบพระคุณท่านครับที่ท่านให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยครับ ลำดับถัดไปนะครับกับผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวิเชียรสามัญฤทธิ์ครับอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับได้ให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยให้กับนาคในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากแขกผู้มีเกียรตินะครับได้เป็นตัวแทนในการขึ้น ของพวงมาลัยอนุโมทนาบุญกับ นาคพิเชษหรือว่านาคโอ๊คเริงเกษตรกิจในค่ำคืนนี้ครับ ครับขอขอบพระคุณนะครับท่าน รองวิเชียรสามัญฤทธิ์ครับท่านอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับที่ท่านให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพันเอกวรพลมานะดีนะครับข้าราชการบำนาญปราจีนบุรีครับให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยให้กับ นาคโอ๊คในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ อ๋อนะครับก็ถือได้ว่าเป็น แขกผู้ใหญ่ในอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทางเจ้าภาพเองนะครับได้ให้เกียรตินะเป็นตัวแทนในการขึ้นคล้องพวงมาลัยมาแล้วครับนะครับให้กับนาคในค่ำคืนนี้ครับ ครับขอขอบพระคุณท่านครับท่านพันเอกวรพลมานะดีครับ พันเอกครับพันเอกวรพลมานะดีนะครับข้าราชการบำนาญปราจีนบุรีนะครับที่ท่านให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจโททรงจักรประภัสสรครับท่านรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.สว่างอารมณ์ครับ แฟนคลับค่อนข้างเยอะเลยนะครับท่านครับขออนุญาตท่านขึ้นของพวงมาลัยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ท่านรองที่น่ารักของเรานะครับสภ.สว่างอารมณ์นะครับเจอที่ไหนก็น่ารักเสมอครับ ครับขอขอบพระคุณท่าน รองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสภ.สว่างอารมณ์ครับท่านพันตำรวจโททรงจักรประภัสสรนะครับ เราคงได้เห็นผู้กำกับเร็วๆนี้นะครับ <laughs> นะครับข้างข้างหน้าผมคงประกาศเป็นผู้กำกับนะครับ <laughs> ลำดับต่อไปนะครับก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านนาวาอากาศเอกชูศักดิ์เกษตรวิทย์นะครับท่านผู้อำนวยการกองภูมิภาคศึกษาศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ กองบัญชาการกองทัพไทยครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านขึ้นของพวงมาลัย อนุอนุโมทนาบุญให้กับทาง เจ้าภาพให้กับนาคพิเศษเริงเกษตรกิจในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับขอขอบพระคุณท่านครับนาวาอากาศเอกชูศักดิ์เกษตรวิทย์นะครับท่านผู้อำนวยการกองภูมิภาคศึกษานะครับศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับที่ท่านให้เกียรติขึ้นของพวงมาลัยแล้วครับและท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับได้ให้ความอนุเคราะห์กับทางคณะเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนนี้ครับโอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน อเนกถนอมมิตรวัฒนาครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีท่านประธานในพิธีครับได้ให้เกียรติขึ้นได้ให้เกียรติขึ้นเวทีคล้องพวงมาลัยและได้กล่าวอนุโมทนาบุญในการบรรพชาอุปสมบทในค่ำคืนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ ที่เราเรียกกันสจบิ๊กครับสจบิ๊กนะครับ ครับเรียนเรียนเชิญท่านได้กล่าวอนุโมทนาสักครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอเรียนแขกผู้ผู้นำท้องถิ่น และก็ผู้นำท้องที่นะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ ขอทางครอบครัวนะครับ ที่เอ่อให้เกียรติให้ผมมาเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็ผมแล้วก็ทางครอบครัวของพ่อนาคนะครับ ก็รู้จักกันมา นานแล้วนะครับ เพราะว่าทางคุณแม่ทับทิมครับ ก็เป็นเพื่อนของคุณพ่อผมนะครับสจเอนะครับ ตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ ก็รู้สึกดีใจกับทางพ่อนาคด้วยนะครับ ที่ อ่าได้มาทดแทนบุญคุณพ่อแม่ในการบวชครั้งนี้นะครับ ผมในฐานะที่เคยบวชเรียนมานะครับ ก็อยากจะบอกกับพ่อนาคว่าเออ การที่เราได้บวชในครั้งนี้ครับ ก็อยากให้ได้เรียนรู้นะครับ เอ่อธรรมะต่างๆ จากการบวชครั้งนี้ครับ เพื่อให้เราได้นำ เอ่อความรู้ต่างๆนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะในเอ่อปัจจุบันนะครับ ก็มันมีสิ่ง หลายอย่างทั้งดีและไม่ดีนะครับ ถ้าเรามีความรู้นะธรรมะเป็นคติประจำใจนะครับ เราก็สามารถดำเนินชีวิตของเรานะครับ ให้อย่างประสบความสำเร็จผ่านไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทุกๆท่านนับถือณที่แห่งนี้นะครับ ก็ดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ ที่อยู่ณที่นี้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ แล้วก็ขอผมก็ขอเป็นตัวแทนกับทางเจ้าภาพนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปร่วมงานอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ ครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานหนุ่มรูปงามของเรานะครับนะท่านอเนกถนอมมิตรวัฒนานะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพิ่งได้เป็นได้รับเป็นเอ่อได้เลือกเป็นรองประธานสภานะครับหมาดๆเลยนะครับและท่านเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีของสว่างอารมณ์เขตที่หนึ่งด้วยนะครับของเขตเรานี่แหละนะครับวันนี้เองก็ได้เดินทางมาเป็นประธานพิธีในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับท่านก็บอกว่าได้ได้บทเรียนมาแล้วนะครับเมื่อเย็นนี้พระท่านก็สอนมาแล้วนะ มาม่าก็อย่าไปกินไอ้ฉันเอออย่าไปฉันนะตอนเย็น <laughs> นะครับนะมากๆก็อย่าไปฉันอะไรที่ผิดก็อย่าไปทำอะไรอย่างนี้นะครับอ่านะครับก็ถือว่าได้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะได้พร่ำสอนก่อนที่ วันนี้สอนได้อยู่ครับแต่พวกนี้ <laughs> หลังจากเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วนะท่านจะเป็นพระภิกษุแล้วนะเราก็จะได้มีโอกาสได้สอนแล้วนะวันนี้เราก็ยังได้สอนได้พร่ำสอนและได้โอวาทได้อยู่นะครับเอาแล้วครับช่วงนี้นะครับผมจะได้ให้ทุกท่านได้พบกับเจ้าภาพบ้างนะครับวันนี้ผมเจอมาหลายวันแล้วครับจัดเตรียมงานได้เหน็ดเหนื่อยเดินหน้านิดนึงครับเดินหน้านิดนึงอ่าโอเคครับนะครับได้เหน็ดเหนื่อยจากการเตรียมงานได้มีความพร้อมแต่ทุกความเหน็ดเหนื่อยเต็มไปด้วยรอยยิ้มเพราะว่างานนี้เป็นงานบุญครับการได้มีลูกชายนะครับได้บวชถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบุญของครอบครัวนั้นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้บวชในเพื่อจะได้ไปประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเพื่อนำบุญมาให้กับครอบครัวฉะนั้นวันนี้เองจะได้พบกับความรู้สึกของครอบครัวนะครับขออนุญาตเป็นคุณพ่อก่อนแล้วกัน หรือแม่ก่อนครับ คุณแม่หรือคุณพ่อดีครับเอาแม่กว่าผมถามถามไปคุณแม่คุณแม่บอกว่าให้พ่อพูดคนเดียวถามคุณพ่อคุณพ่อให้ให้แม่พูดคนเดียว ตกตกลง ตกตกลง ให้ทางเช้าหน้าหรือเท้าหลังนี่ครับ <laughs> เอาผมว่าตัดสินใจให้แล้วกันขออนุญาตเป็นทั้งทั้งสองท่านแล้วกันนะครับวันนี้ให้ให้โอกาสทั้งสองท่านนะครับได้ได้กล่าวความรู้สึกและได้กล่าวอะไรสัก สิ่งละอันบาน้อยกับแขกผู้มีเกียรติในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ คุณคุณแม่นะอ้าวให้แม่ก่อนแม่ก่อนแม่เป็นช้างเช้าหน้า ไม่ใช่พ่อเป็นช้างเช้าหน้าแม่เป็นควานช้างอย่างนี้ <laughs> นะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่ทับทิมนะครับเริงเกษตรกิจครับได้ได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ได้นามของครอบครัวเริงเกษตรกิจของเรานะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้ ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดทางครอบครัวเริงเกษตรกิจขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับในพูดน้อยแต่เต็มไปด้วย ก็เรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยจากหัวใจนะครับผมสัมผัสได้เพราะว่า งานนี้ค่อนข้างค่อนข้างเต็มที่กับเรื่องงานบุญนะครับมีอะไรเหลืออะไรอย่างนี้ยินยินดีเต็มที่ขาดตกบกพร่องในดูแลอย่างดีจริงๆนะครับ ฟังคุณแม่ไปแล้วควานช้างนะครับ <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตฟังทางเช้าหน้าบ้างนะครับอันนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ได้บวชลูกชายคนที่สองแล้ว ผมก็มาร่วมเป็นพิธีกรคนที่สองแล้วเหมือนกันเมื่อครั้งที่แล้วนี่ขึ้นขึ้นเวทีลิเกครับสุขเกษมหัวล้านนะครับวันนี้ขึ้นวงดนตรีนะครับก็จะให้คุณพ่อได้กล่าวความรู้สึกและได้พูดคุยกับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านประธานในวันนี้ที่ท่านได้เดินทางมาเป็นประธานให้กับเราด้วยนะครับก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กับสวัสดี ท่านสจอเนกถนอมมิตรวัฒนาครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ คนเยอะมากครับ พรุ่งนี้ไปอุปสมบทลูกชายผมด้วยกันนะครับ วัดสว่างอารมณ์ครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆหน่อยครับ พูดเยอะจริงๆครับ <laughs> นะผมฟังแทบไม่ทันเลยครับนะ อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพูดน้อยแต่เพียงแค่ว่ายินดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านวันนี้อาจจะขาดตกบกพร่องนะนะอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างผมก็เห็นนะครับก็ น้อมรับแล้วก็ยินดีที่จะชวนเชิญทุกท่านไปร่วมในงานอุปสมบทด้วยกันพรุ่งนี้นะครับก็นี้เป็นเป็นความรู้สึกของ ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าเจ้าบ่าวซะและขออภัยครับของพ่อนาค <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะเชิญเจ้าสาวขึ้นสู่เวทีซะอีกนะ <laughs> นะครับวันนี้งานเลิกดีด้วยนะวันนี้งานแต่งเยอะครับผมได้การ์ดมาด้วยนะครับงานแต่งเยอะแสดงว่าเลิกงามยามดีเอาละครับตอนนี้นาคเองก็ได้ทำหน้าที่ของคนเป็นลูกชายอย่างดีครอบครัวนี้อบอุ่นมากผมผมเป็นตั้งแต่ที่ผมนำเรียนไปตั้งแต่คนแรกแล้วครับตั้งแต่ขึ้นมันใหม่แล้ว ครอบครัวนี้อบอุ่นมากวันนี้ก็ทำพิธีด้วยผมเป็นพิธีกรตั้งแต่เช้าแล้วนะครับทำพิธีด้วยความอบอุ่นด้วยความรักด้วยอุ่นไอรักที่ครอบครัวนี้มีให้กันและกันจริงๆนะครับพระนาคเองก็ได้ตั้งใจเรียนหนังสือจนจบนะครับได้ทำหน้าที่ของลูกชายที่ดียิ่งกับให้ครอบครัวในวันนี้ฉะนั้นโอกาสนี้ผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญ นาคครับ